ช่อง Thai สาระ nae ช่อง Thai สาระ nae เรื่องเล่าจากคนโบราณจากคนโบราณ
นางตะเคียน เป็นนางไม้ที่คนไทยกริ่งเกรงเป็นอย่างมาก เพราะรู้ถึงอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์กันเป็นอย่างดี ทั้งเป็นเรื่องดีและเรื่องร้าย คนที่ไม่เคยเจอก็จะไม่รู้สึกอะไรมาก แต่สำหรับคนที่เจอกับตัวเอง จะรู้สึกขยดขยาดเกรงกลัวเป็นที่สุด ดังเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ในหมู่บ้านของผม จะมีต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ ห้าถึงหก คนโอบอยู่หลายต้น เพราะหมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ติดกับเทือกเขาภูพาน ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นี้ ก็จะมีต้นโพขนาดเกือบสิบคนโอบ ต้นมะม่วงป่า ห้าถึงหก คนโอบ ต้นมะขาม สามถึงสี่ คนโอบ และมีอีกหลายต้น หนึ่งในนั้นคือต้นตะเคียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ขนาด ห้าถึงหก คนโอบ ต้นสูงมาก ผมไม่รู้ว่าจะสูงกี่เมตร เวลาที่คนในหมู่บ้านจะออกไปไร่ไปนา เกือบทุกครัวเรือนจะต้องเดินผ่านต้นตะเคียนต้นนี้ บางคนเวลาเดินผ่าน ก็จะยกมือไหว้บนบานศาลกล่าวว่า ถ้าได้โชคจะถวายพวงมาลัยห้าพวงบ้าง สิบพวงบ้าง แล้วแต่คน บางคนก็ได้ตามคำขอ บางคนก็ไม่ได้ แต่เมื่อได้แล้ว ทุกคนก็จะทำตามที่สัญญาไว้ ถ้าใครไม่ทำก็จะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น บางคนตกกระไดบ้านแข้งขาหัก บางคนไม่สบายแรมเดือน เมื่อได้แล้วทุกคนเลยต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เวลาที่หมู่บ้านมีการเฉลิมฉลองประจำปี นั่นคือการเลี้ยงหอเลี้ยงโฮง การเลี้ยงหอเลี้ยงโฮงก็คือการเลี้ยงผีปู่ตาประจำหมู่บ้าน หลังจากเลี้ยงหอเสร็จ ผู้ใหญ่บ้านก็จะนำของเซ่นไหว้อีกส่วนหนึ่ง ไปเซ่นไหว้ที่ต้นตะเคียนใหญ่นี้ด้วยทุกปี เหตุการณ์ก็จะเป็นปกติเรื่อยมา จนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเสียชีวิตลงไป และได้มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ขึ้นมา ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เป็นคนหนุ่มไฟแรง และมีการศึกษาพอสมควร ดังนั้นเรื่องเก่าๆที่เคยทำมา เขาก็จะคัดค้าน และทำตามแบบที่เขาคิดว่าเหมาะสม ตามความคิดสมัยใหม่ของเขา เวลาเฉลิมฉลองหมู่บ้าน เขาก็จะเซ่นไหว้แค่ปู่ตาประจำหมู่บ้าน ต้นตะเคียนก็ไม่ไปเซ่นไหว้เหมือนเดิม แต่เหตุการณ์ก็เป็นปกติเรื่อยมา จนมีนายห้างที่เป็นนายทุนเข้าไปพบต้นตะเคียนต้นนี้ จึงเกิดความโลภอยากได้ไม้มาทำกำไร มาเจรจากับผู้ใหญ่บ้าน ขอซื้อกับทางหมู่บ้าน บอกว่าเงินที่ได้จะเอามาพัฒนาหมู่บ้านของเรา นายทุนได้ให้เงินใต้โต๊ะกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเป็นการง่ายต่อธุรกิจของเขา เมื่อเจรจาเสร็จ ผู้ใหญ่บ้านก็เรียกประชุมกัน ชาวบ้านแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกเห็นดีกับผู้ใหญ่บ้าน เพื่อพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญขึ้นกว่าเดิม อีกฝ่ายบอกไม่ควรตัด เพราะเป็นต้นไม้เก่าแก่ ฝ่ายแรกส่วนใหญ่เป็นคนที่ยังอายุไม่มาก ฝ่ายที่สองจะเป็นคนแก่ประจำหมู่บ้าน ซึ่งมีไม่มากเท่ากับฝ่ายแรก มติที่ประชุมเลยให้ตัดต้นตะเคียนต้นนี้ได้ เมื่อตกลงดังนี้แล้ว พวกนายห้างเลยนัดวันมาตัดต้นตะเคียน เมื่อถึงวันมาตัด กลุ่มผู้มาตัดมากันสิบคน มีเลื่อยยนต์มาด้วยห้าเครื่อง เมื่อมาถึงต้นตะเคียน กลุ่มคนเหล่านี้ก็เจอกับคนเก่าแก่ประจำหมู่บ้านสามคน ลุงทั้งสามได้ขอร้องกลุ่มคนที่มาว่า ให้กลับไปบอกนายห้างว่าอย่าตัดเลย เพราะจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัด ลุงทั้งสามบอกว่านางตะเคียนต้นนี้แรงมาก ถ้าใครคิดจะมาตัดต้นตะเคียนต้นนี้ จะทำให้เกิดอาเพศได้ แต่กลุ่มคนกลุ่มนี้กลับยืนหัวเราะแล้วบอกว่า ถ้ามีจริงก็ดีสิจะได้ขอหวยซะเลย แล้วก็ไม่สนใจลุงทั้งสามอีก เมื่อถึงเวลาตัด เสียงเลื่อยยนต์ก็ดังกระหึ่มขึ้นสองเครื่องพร้อมกัน คนตัดถือเลื่อยยนต์เข้าไปโคนต้นตะเคียน แต่ยังไม่ทันที่เลื่อยยนต์จะถึงเนื้อไม้ตะเคียน คนถือเลื่อยยนต์ทั้งสองคนก็ล้มลงชักดิ้นชักงอ ตาเหลือกค้าง อ้าปากน้ำลายไหลยืด ชักกระตุกอยู่บนพื้น ทุกคนที่มาด้วยกันพากันตกใจ เข้ามาช่วยกันปฐมพยาบาลสองคนนั้น แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่หาย เลยพากันหามไปส่งโรงพยาบาล สรุปแล้ว วันนั้นก็ไม่ได้ตัดต้นตะเคียน วันต่อมา กลุ่มคนกลุ่มเดิมก็มาอีก แต่คราวนี้มีผู้ชายวัยกลางคน หน้าตาดุดันไว้หนวดไว้เครา คล้องลูกประคำมาเต็มคอ ตาคนนี้เป็นหมอผีที่อยู่ในคณะตัดไม้ของนายทุน ถ้าต้นไม้ต้นไหนมีผีออกฤทธิ์ หมอผีก็จะมากำราบก่อนที่จะตัด หมอผีเมื่อมาเห็นต้นตะเคียนก็หลับตาพนมมือร่ายอาคมคาถา ถือมีดหมอเดินเข้าไปตรงโคนต้นตะเคียน แล้วใช้มีดหมอปักเข้าไปโคนต้นทันที ปรากฏว่า มีลมหมุนพัดมาอย่างแรง ต้นไม้สั่นไปทั้งต้น จู่ๆหมอผีก็กระเด็นออกมาหลังกระแทกพื้นอย่างแรง เลือดไหลทะลักปากกับจมูก ชาวคณะที่มาด้วยกันตกใจมาก รีบไปพยุงหมอผีขึ้นมา แล้วพากลับไป วันนี้ก็ไม่สามารถที่จะตัดต้นตะเคียนได้อีก ในคืนนี้เอง ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนฟ้าร้อง และคนเสียงคนที่คำรามอย่างโกรธแค้นเป็นระยะ ตลอดทั้งคืนจนรุ่งสาง เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชาวคณะที่มาตัดไม้ ทำให้ชาวบ้านรู้สึกวิตกกังวล โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านและครอบครัว ยิ่งได้ยินเสียงร้องในตอนกลางคืนแล้ว ยิ่งทำให้แต่ละคนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มีลูกบ้านหลายคนที่เป็นคนเก่าแก่ประจำหมู่บ้าน ไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วบอกว่าให้เลิกตัดซะจะดีกว่า แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่น่าจะมีอะไร อย่าคิดมากไปเอง เช้าวันนี้ ชาวคณะตัดไม้ก็มาอีกเป็นรอบที่สาม มาพร้อมกับผู้ชายวัยกลางคนใส่ชุดสีขาวเหมือนพราหมณ์มาด้วย เมื่อมาถึง ตาพราหมณ์ที่น่าจะเป็นหมอผีอีกคน ได้จุดธูปทำพิธีกรรมตามแบบของเขาอยู่นาน แล้วนำสายสิญจน์ไปล้อมที่ต้นตะเคียน แล้วนำน้ำมนต์ไปเทรอบโคนต้น ณ เวลานั้น ป่าที่อยู่รอบตัวเงียบสนิท ปราศจากเสียงนก เสียงไพร ที่ปกติจะต้องมีร้องกระงม จู่ๆท้องฟ้าก็มืดมิดลง ฟ้าแลบแปรปราบ ลมพัดกระหน่ำ มาพร้อมกับสายฝนที่เทลงมาปานฟ้ารั่ว ทั้งคณะวิ่งหาที่หลบฝนกันแทบไม่ทัน เหตุการณ์นี้ทำให้ฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวัน ดีที่หมู่บ้านอยู่ในที่สูง น้ำจึงไม่ท่วม ด้วยความที่ฝนตกหนักตลอดวัน ทำให้คณะตัดไม้ไม่สามารถที่จะตัดต้นไม้ได้ จึงพากันเดินทางกลับ สามถึงสี่ วันแล้วที่ฝนตกหนัก จนไม่สามารถทำอะไรกันได้ และคณะตัดไม้ก็หายเงียบไปไม่ได้มาตัดไม้อีก ในวันที่สี่นี้เอง ก็มีเรื่องระทึกขวัญเกิดขึ้นที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน ไฟได้ลุกไหม้ขึ้นที่ห้องครัวของเขา ด้วยความตกใจ ผู้ใหญ่บ้านรีบวิ่งเพื่อที่จะไปดับไฟในครัว เขาพลาด ล้มลงหัวน็อกพื้นสลบไป ลูกเมียพากันร้องไห้ ตะโกนให้คนมาช่วยสามีและช่วยดับไฟ ตอนนั้นฝนตกหนักอยู่ ไฟจึงลุกลามได้ช้า เพราะน้ำฝนช่วยดับ ลูกบ้านที่มีบ้านใกล้เคียงก็พากันมาช่วยดับอีกแรง จึงไม่เสียหายเท่าไหร่ แต่พอหันมาดูผู้ใหญ่บ้านที่นอนสลบอยู่ ทุกคนก็ใจคอไม่ดี เพราะเขาล้มหัวฟาดพื้น และยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลย ผู้ใหญ่บ้านมารู้สึกตัวอีกทีก็ที่โรงพยาบาลแล้ว เมื่อเขารู้สึกตัว เขาก็ร้องโวยวาย ดิ้นรน บอกจะกลับบ้าน และให้ผู้หญิงที่ยืนเหยียบอกเขาอยู่ออกไป ทุกคนก็งง เพราะไม่เห็นมีใครเหยียบอกเขาเลย เขาดิ้นรนจนหมอกับพยาบาลมัดเขาไว้ติดกับเตียง แต่เขาก็ไม่เลิกตะโกน จนต้องฉีดยานอนหลับให้จึงหลับไป พอเขาตื่นขึ้นมา ก็ร้องโวยวายดิ้นรนเหมือนเดิมอีก คนที่ไปเยี่ยมไข้ที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ เลยบอกให้ลูกเมียกลับบ้าน ไปทำพิธีขอขมาแม่ตะเคียน เมื่อลูกเมียกลับมาถึงบ้าน ก็ให้หมอผีประจำหมู่บ้าน พาไปทำพิธีขอขมา ในวันนี้ฝนหยุดตกแล้ว แต่ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่ พอมาถึงต้นตะเคียน ลูกเมียพร้อมหมอผีประจำหมู่บ้าน ก็เริ่มทำพิธีขอขมา เมื่อทำพิธีเสร็จ จู่ๆก็มีลมพัดมาอย่างแรง แล้วทำท่าว่าจะไม่หยุด หมอผีประจำหมู่บ้านเลยบอกว่า ท่านไม่น่าจะให้อภัย ดังนั้นต้องมีของแลกเปลี่ยน เมื่อพูดเสร็จ หมอผีประจำหมู่บ้านก็กล่าวขึ้นว่า จะถวายเหล้าร้อยไห ไก่สิบตัว หัวหมูหนึ่งหัว แต่ลมก็ยิ่งพัดแรง แทรกเสียงหัวเราะของผู้หญิงมาเบาๆ จนคนฟังขนหัวลุก เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้ใหญ่บ้านเลยกล่าวแทรกเสียงหัวเราะนั้นขึ้นมาว่า จะให้ผู้ใหญ่บ้านบวชหนึ่งพรรษา เพื่อเป็นการขอขมา แต่ลมฝนก็ยิ่งแรงขึ้นกว่าเดิม เสียงหัวเราะก็จะดังขึ้นมาอีก ทำให้เกิดบรรยากาศที่น่ากลัวยิ่ง หมอผีเลยพูดดังๆขึ้นว่า จะให้บวชสามพรรษาเลย พอพูดเสร็จ ลมก็เริ่มสงบลงทันทีอย่างปาฏิหาริย์ เมื่อขอขมาเสร็จ ลูกเมียก็รีบไปที่โรงพยาบาล เมื่อไปถึงโรงพยาบาล ผู้ใหญ่บ้านยังหลับอยู่ เพราะหมอให้ยานอนหลับ ไม่นานเมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็ไม่โวยวายแล้ว วันต่อมาก็ออกจากโรงพยาบาลได้ ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า มีผู้หญิงใส่ชุดไทยหน้าตาสวยมาก แต่ในตาดุแดงยังกับเปลวเพลิง ยืนเหยียบและมองหน้าเขาตลอดเวลา ด้วยสายตาอาฆาต เขาทั้งอึดอัดและกลัว ดิ้นรนยังไงผู้หญิงคนนั้นก็ยังยืนเหยียบอกมองหน้าเขาตลอดเวลา ฝ่ายนายห้าง ชาวบ้านก็สงสัยว่าทำไมจึงเงียบไป เพราะไม่เห็นคณะที่มาตัดไม้มาอีกเลย จนอีกสามวัน นับจากวันที่ผู้ใหญ่บ้านออกมาจากโรงพยาบาล ก็มีลูกน้องของนายห้างมาติดต่อเพื่อขอคืนเงินแค่ครึ่งเดียว นอกนั้นเอาไปถวายวัดในหมู่บ้าน บอกจะไม่ตัดแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้รับคำตอบว่า นายห้างไม่สบาย จึงถามต่อไปว่าเขาเป็นอะไร ลูกน้องของนายห้างจึงบอกว่าเขาเพ้อคลั่ง บอกว่ามีผู้หญิงมาเหยียบอกตลอดเวลา เขาเริ่มเป็นตั้งแต่คณะตัดไม้กลับไปในวันนั้น ไม่รู้จะแก้ไขยังไง ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกให้พาลูกเมียนายห้างมาหา และพาไปหาหมอผีประจำหมู่บ้าน พาไปขอขมาแม่ตะเคียน และจะบวชให้สามพรรษาเหมือนกัน ในวันนั้น ตอนที่ไปขอขมาเสร็จ ก็มีลมพัดอย่างแรงวูบหนึ่ง จนต้นไม้สั่นไหวไปทั้งต้น แล้วก็หายไป เมื่อเสร็จพิธีขอขมา ลูกเมียของนายห้างก็กลับไป ปรากฏว่านายห้างไม่เผลอคลั่งแล้ว และอาการก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนเข้าพรรษาในปีนั้น เลยมีการบวชนาคคู่ขึ้นสองคู่ หรือสี่คน สองคนที่มาเพิ่ม นั่นก็คือคนที่จะเลื่อยต้นตะเคียนในวันแรก เพราะตั้งแต่วันที่เขาลงไปนอนชัก อาการก็เป็นเหมือนนายห้างและผู้ใหญ่บ้าน ลูกเมียทั้งสองคนเลยมาทำพิธีขอขมา แลกกับการบวชให้สามพรรษาเหมือนกัน เพราะไม่งั้นชีวิตน่าจะไม่รอด และเวลาผ่านไปสามปี ผู้ใหญ่บ้านและนายห้างและสองคนงานจึงลาสึก ในทุกปีจากนั้น เวลาที่มีการเฉลิมฉลองหมู่บ้าน นายห้างและลูกน้องสองคนนั้นจะออกมาร่วมด้วย และมีการเซ่นสรวงที่ต้นตะเคียนนั้นตลอดมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับหมอผีคนแรก เขามีดีพอตัว เขาได้กลับไปรักษาตัวที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา เพราะเขาเกิดที่นั่น แต่มาหากินที่ประเทศของเรา แล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องเขาอีกเลย แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เคยเจอนางตะเคียนในแบบไหน เล่าสู่กันฟังได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ให้แอดมินด้วยนะครับ คลิปหน้าแอดมินจะหาเรื่องดีๆมาเล่าอีกครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีวันที่ดีมากทุกวัน ขอบคุณครับ